ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำให้รู้สึกสะเทือนใจจนน้ำตาไหล แม่แมวใช้แรงทั้งหมดที่มีเพื่อให้กำเนิดลูกแมวตัวหนึ่ง ในที่สุดมันก็ทรุดตัวลงอย่างอ่อนแรงและหมดสติไป ลูกแมวน้อยไม่รู้ว่าแม่ของมันได้จากไปแล้ว ยังคงใช้มือน้อยๆของมันค่อยๆสัมผัสแม่พยายามปลุกเธอให้ตื่น โชคดีที่ชายใจดีคนหนึ่งเดินผ่านมาและเห็นเหตุการณ์นี้ เขาไม่รอช้าที่จะเข้าไปช่วยและพบว่าแม่แมวยังมีลมหายใจอ่อนๆ เขารู้ว่านี่คือการแข่งขันกับเวลาจึงรีบนำแม่แมวและลูกแมวกลับบ้าน แม้ว่าทักษะของเขาจะไม่เชี่ยวชาญ แต่เขาก็พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ทั้งให้น้ำและปลอบประโลม แต่แม่แมวยังคงไม่ตอบสนอง ในขณะที่ความหวังเริ่มริบหรี่ แม่แมวก็กลับมาสติชั่วครู่ก่อนจะหมดสติไปอีกครั้ง ชายคนนั้นจึงนำลูกแมวมาไว้ข้างๆแม่แมว เมื่อได้ยินเสียงร้องเรียกของลูกแมวปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น แม่แมวค่อยๆยกหัวขึ้นอย่างยากลำบาก ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยที่มีต่อลูก พลังแห่งความรักของแม่ทำให้มันสามารถเอาชนะความตายได้ ความรักของแม่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มันข้ามพ้นความตายมาได้เพื่อลูกของมัน แม่แมวไม่เคยยอมแพ้แม้ในยามที่ยากลำบากที่สุด ขอให้เราชื่นชมแม่แมวผู้ยิ่งใหญ่ตัวนี้ และแสดงความขอบคุณต่อชายใจดีผู้ไม่ยอมแพ้